เจอกันอีกที่จ้าวันนี้ สถานที่ต่อไปที่เรามานะเราก็แปลกใจเหมือนกัน ว่ามันคืออะไรแต่เรา
นี่ไงดู
อ๋อสวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะดูชุบเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไปดูกัน
จะเดินขึ้นไปดูแผ่นดินแยก100 เมตรครับ
จ้า
100 เมตรเหรอคะ
ครับ เดินขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปบนเขาสุดเขาแล้วก็ลงไปตามรั้วนะครับ ตามรั้วลงไปในช่องแยก เข้ามาช่องแยกแล้วมาออกข้างล่างเนี่ยครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ออกใกล้ๆแทงน้ำเลยครับ
แต่ขึ้นไปทางนี้ก่อน
ครับทางนี้ก่อนเลยเปิดประตูแล้วก็เข้าไป
ตรงที่เรามานี่เขาเรียกว่าแผ่นดินแยกนะคะ
ผลไม้แล้วแต่
เป็นแผ่นดินแยกนะเขาบอกเป็นแผ่นดินแยก แต่เราก็ไม่รู้เป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะ ซึ่งทางเดินขึ้นไปเนี่ยประมาณ100 เมตร เขาบอกว่า100 เมตรนะ
ไกด์ก็ไม่เคยมาค่ะ
<laughs> ไกด์ยังไงคะ
ไกด์ก็ไม่เคยมาค่ะ
ไม่ผ่านนะไกด์ไม่หาข้อมูลนะอันเนี้ย
ไม่เคยมา
ลูกทัวร์นะอย่าหวังนะคะว่าลูกทัวร์จะหานะคะ
ไกด์หมุนก่อน
ไกด์หมุนทำหน้าที่อย่างเดียวเลยค่ะ
เอาไปทางไหนอะเอาทางนี้เหรอ
เนี่ย start go charge
ใช่ใช่ใช่
โนอันนู้ก็อะไร
ไหนอะ อันนี้โกคาร์ท
โอเค อันนี้เขาบอกให้ขึ้นไปทางนี้นะคะ100
แผ่นดินแยก
เมตรเนาะ ไป โก้แกบอกว่าเปิดประตูได้เลย เปิดประตู
ค่าบำรุงสถานที่แล้วแต่ห้าง
โอเค
อยู่แล้ว
อันนี้เข้าฟรีนะคะแต่ถ้าเกิดเราไปต่างประเทศนะรับรองค่ะอย่างต่ำ50 บาท100
50 หยวน
ถ้าไปจีนคือ50 หยวนค่ะ
100 หยวนค่ะ
<laughs>
เธอไปบูลลี่เขานะ
ไม่ได้บูลลี่คือเขาทำถูกเลยนะเขาจะได้เอาเงินตรงนั้นมาพัฒนาแต่บ้านเราดูเขาเราเป็นเมืองพุทธ เราก็แบบว่า
ถ้าบ้านเรา100 หยวนนี่เข้าไหมคะ
ไม่เข้าค่ะ <laughs> อันนี้ต้นอินทผลัมค่ะนี่มีลูกด้วยนะคะ นู่นค่ะมีลูกค่ะเห็นไหมคะนู่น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 
อ๋อลูกสีส้มๆนะ
นั่นค่ะ
เข้าไปสิคะ
เขาจับค่ะ หุยเคยมาเห็นของจริงแล้ว ต้นอินทผลัม
เธอไม่เคยเห็นมาก่อน
ไม่เคยเธอเคยมาเห็นแต่ เห็นรู้แหละว่าเป็นนะแต่ว่าไม่เคยเห็นว่า มีผลที่ต้นแบบนี้จริงๆงั้น
มาถ่ายไปให้
ถ่ายเลยถ่ายเลย ขึ้นไปตรงๆใช่ไหม
ตรงๆเลยค่ะแล้วค่อยเดินลงมา
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
ดีนะเราใส่รองเท้าเนี่ย
เดี๋ยวเราขอพอสก่อน โอเคค่ะ คราวนี้เราเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะ เราก็จะเห็นสภาพของแผ่นดินที่แยกนะคะ นี่นะ แล้วแกให้เราเดินทางไหนต่อนะเมื่อกี้
ฮะ
แกให้เราเดินทางไหนนะ
เราไปตามรั้ว
ตามรั้วแล้วก็
ไปตามรั้วเรื่อยๆเดี๋ยวลงไปตามทางแยก
อ๋อ นี่เขาเขียนไว้ค่ะ ทางลง300 เมตร
300เหรอ
ค่ะ
หาทำสาม
ลงไหมคะ
ลองไงมาแล้ว
ลงก็ลงค่ะ แล้วเดินกลับทางนู้นเลยใช่ไหม
เออกลับทางนี้เลยเอาไม่มีใครเลย
เอา
เอาไหม
นี่นะคะ ป้ายอ่านค่ะไกด์
The Land Split
ก็เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนั้นนะคะ ทางลงเมื่อกี้เราชี้ดูแล้ว
มาถ่ายรูปกัน
เราจะเดินลงไปตามรั้วนี่นะ
ไม่มีใครหมุนที
เดี๋ยวเราขอเดินลงไปถึงข้างล่างก่อน ไว้ได้แล้วกระเทยเอาอีกแล้วจ้ะ เที่ยวง่ายๆไม่เที่ยวไม่เที่ยวจริงๆ
ขอเนี่ย
ทางนี้เลยไหมอะเธอ
เออนี่
ทางนี้เนาะ
เดินออกไปนู่นเลย
มันจะทางนู้นใช่ไหม
ผี
มันจะทางนู้นใช่ไหมทางนี้ ทางนี้นั้นกว่าพรุนกว่า ทางนี้มาในนั้นกว่า มีรอยทางเดินอะไรเงี้ย เนี่ย
อนุไปไหนหลัง
อันนั้นก็คือลงไปอีกเลยแต่เขาคงไม่ให้เราเดินหรอกเห็นเขาเดินมาแค่นี้เอง
นั่นแหละพอแล้ว
อันนี้นะคะ
เดิน
ฮะ
ใครเดิน
เป็นแผ่นดินแยกนะคะ ไม่สังเกตแล้วจากรอยทางเดินอะทางเนี้ย
โอเคดีมาก
ฉันเป็นลูกเสือนะคะ
หลักลูกเสือใช่ไหม
ค่ะ อ๋อยเหมือนหลุดเข้ามาในยุคของจุลศิกเลย
โอ้ใช่ใช่ใช่
มันหลุดเข้ามาในยุคของจุ
นี่ต้องถ่ายจ้า
ว้ายเราเหมือนมายุคไดโนเสาร์เลยค่ะ
หยุดเลยจ้า
นี่เลย
อ๋อฝรั่งชอบถ่ายจริงนะ เห็นเขาบอกว่าฝรั่งชอบถ่าย มาเลยจ้าคนมาเลยมาถ่ายโตแล้วเขาจะ
เอ้า ถ้ามันตกมันก็จะกลายเป็นต้นใหม่เลย
อ๋อ
อุ้ยตรงนี้สวยค่ะ เพื่อนๆต้องมานะ ใครมีโอกาสมาต้องมานะเด้อ นี่คือความอลังของธรรมชาติที่รังสรรค์ให้เรา
และอยู่ในประเทศไทย
และอยู่ในประเทศไทยนะคะ ฝรั่งยังมาเดินเลยนะ
ฝรั่งมาเที่ยวเลย
เราล่ะ เราต้องมาช่วยกัน โอเคนะคะเนี่ยกำลังจะหมดแล้ว เดี๋ยวอีกนิดนึง ก็จะออกไปถึงข้างล่างแล้ว
อีกนิดนึงไปที่อื่นต่อ
อันนี้ก็คือแผ่นดินแยกนะคะ น่าจะเกิดจากการยุบตัวและก็การกัดเซาะ ให้เดานะ
การซ่อมของน้ำใช่ไหม
การยกตัวของแผ่นเปลือกโลกอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ
น้ำในอากาศ
แล้วก็ ความแน่นของดิน
เหมือนเป็นแม่น้ำมาก่อนเนี้ย
กระเทยต้องลงดีๆนะคะ
หรือ
โอเค เดี๋ยวเจอกันข้างล่างทีเดียวเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจนางงาม เดี๋ยวไปจุดต่อไปต่อนะคะ